ที่คอลัมน์ B ตรงนี้เป็นรายชื่อของแผนก ที่คอลัมน์ C เป็นจำนวน Head Count ที่คอลัมน์ D เป็นรูปคน ตามจำนวน Head Count ของคอลัมน์ C ตรงนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นปี สองพันสิบเก้า จำนวนรูปคนก็เปลี่ยนไปนะ จำนวน Head Count ก็เปลี่ยนไป สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เราทำแบบนี้ได้อย่างไร มาเริ่มทำกันตั้งแต่แรกเลยนะ เรามีฐานข้อมูลที่คอลัมน์ F ถึงคอลัมน์ J เป็นแบบนี้นะ ตรงนี้ต้องสร้าง Data Validation List ขึ้นมาก่อน ไปที่ Data จากนั้นตรงนี้เลือก Data Validation ที่แท็บ Setting ตรงนี้เลือก List ที่ Sort ติ๊กไปหนึ่งครั้ง จากนั้นนำเมาส์มาครอบ ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด กด Enter ตอนนี้เราจะได้ปีมาปรากฏที่นี่ เราจะใช้ VLOOKUP ดึงรายการในแต่ละปีขึ้นมา ตรงนี้เราต้อง MATCH หาตำแหน่งของปีก่อน ไปที่ ซี หนึ่ง ตรงนี้กด เอฟ สี่ ล็อกไว้ คอมมา MATCH เรา MATCH จากตรงนี้ก็ได้แต่ต้องไปบวกเพิ่มหนึ่ง เราควร MATCH จากสะพานเดียวกัน เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะใช้ VLOOKUP จากแผนกนั่นเอง ตรงนี้กด เอฟ สี่ ล็อกไว้ใช้ MATCH Type เป็น ศูนย์ กด Enter จากนั้น Copy ลงไป เราจะพบว่าปี สองพันสิบแปด คือคอลัมน์ที่ สอง เมื่อนับจากคอลัมน์ F สองพันสิบเก้า เป็นคอลัมน์ที่ สาม เมื่อนับจากคอลัมน์ F สองพันยี่สิบ เป็นคอลัมน์ที่ สี่ เมื่อนับจากคอลัมน์ F สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นคอลัมน์ที่ ห้า เมื่อนับจากคอลัมน์ F พอได้แบบนี้เราใช้ VLOOKUP ได้เลย ไปที่ตรงนี้นะ บี สาม คอมมา มาครอบจากสะพานเดียวกัน สะพานของเราก็คือแผนก กด เอฟ สี่ ล็อกไว้ คอมมา เลือกคอลัมน์ที่เราต้องการ ก็คือคอลัมน์ที่เรา MATCH ไว้แล้วนั่นเอง ปิดด้วยคอมมา ศูนย์ วงเล็บปิด กด Enter จากนั้น Copy สูตรนี้ลงไป คราวนี้ลองมาเปลี่ยนดูนะ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ดึงมาถูกต้อง ตรงนี้ใช้ฟังก์ชัน repeat ไปช่วยนะครับ repeat อะไร repeat ตัว m ตัวเล็ก คอมมา คลิกไปที่ตำแหน่ง ซี สาม กด Enter ตัว m จะกลายเป็น สี่ ตัว Copy ลงไปตรงนี้ตัว m กลายเป็น สิบ ตัว Copy ลงไป จะได้ตัว m ตามจำนวนตัวเลขที่คอลัมน์ C นั่นเอง พอได้แบบนี้ครอบตรงนี้ เปลี่ยนฟอนต์ให้เป็น Webding Webding นะสะกดเหมือนเว็บไซต์นะเว็บนะครับคำว่าเว็บสะกดเหมือนกันเลยนะใช้ Webding นะครับจากนั้นตรงนี้ก็ไปปรับแต่งใช้สีนะครับสีอะไรก็ได้นะครับสมมุติเป็นสีนี้นะลองเปลี่ยนดูนะ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นแบบนี้ ตรงนี้นะครับเราจะซ่อนไว้ก็ได้ โดยการใช้ฟอนต์สีขาวไปปิดไว้แบบนี้นะสูตร VLOOKUP ตรงนี้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะหรือดูที่ Formula Bar นี้ก็ได้ สูตร Repeat ตรงนี้ถ้ากด เอฟ สอง ขึ้นมาดูจะดูไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะว่าฟอนต์มันเป็น Webding สูตรดูที่ Formula Bar นะครับหรือดูตรงนี้ก็ได้ สำหรับคลิปนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ